วิธีแก้น้องหมาชอบกินอึของตัวเองอือวิธีแก้โค้ชเชาให้ไปสามวิธีเลยละกันนะครับอ่าเริ่มวิธีแรก ห้ามดุเวลาที่น้องหมาขับถ่ายเด็ดขาด ไม่ว่าจะขับถ่ายถูกที่หรือผิดที่หรืออะไรก็ตามอย่าดุอย่าทำให้เขาเสียงดัง อย่าทำให้เขาตกใจ เพราะการทำแบบนี้จะทำให้น้องหมาคิดว่าเอ้ยการอื้อของตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ถูกต้องเป็นอะไรที่ผิดเลยพยายามทำลายหลักฐานด้วยการกินอึครับเพราะฉะนั้นวิธีที่หนึ่งห้ามดุก่อนเลยนะครับสองเขาอาจจะหิวหรือเปล่า ลองให้น้องหมากินให้เยอะขึ้น ลองสังเกตที่น้องหมาว่า เอ้ย เอวกิ่วเกินไปหรือเปล่า จับไปแล้วเห็นซี่โครงเป็นซี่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 หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นแปลว่าผอมนะ แล้วก็ลองเพิ่มอาหารให้เขาดู บางทีแค่เราเพิ่มอาหารให้เขา เขาอาจจะไม่กินอึแล้วก็ได้สามลองเปลี่ยนอาหารดูหลาย ๆ ยี่ห้อ หรือลองทดสอบดูว่ายี่ห้อไหนเนี่ยกลิ่นอาหารเบาที่สุด เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เมื่อกลิ่นอาหารเบาแล้วเนี่ยก็จะทำให้กลิ่นอึของน้องเบาลงด้วย พอเบาลงก็จะทำให้น้องหมารู้สึกว่ามันไม่น่ากินแล้ว พอมันไม่น่ากินเขาก็จะเลิกกินอึไปเองครับ และนี่ก็เป็นวิธีการแก้น้องหมาชอบกินอึของตัวเอง ลองเอาไปทำดูนะครับ ได้ผลยังไงคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลย หรืออยากให้โค้ชเชาสอนอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเช่นกันครับ